คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาคำปรึกษาของพระเจ้าตั้งมั่นคงเป็นนิจ พระดำริในพระทัยของพระองค์อยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์พระเจ้าทอดพระเนตรจากฟ้าสวรรค์พระองค์ทอดพระเนตรบุตรทั้งพวงของมนุษย์ดูเถิดพระเนตรของพระเจ้าอยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์เหนือผู้ที่หวังในความรักมั่นคงของพระองค์จิตวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหลายรอคอยพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ในพระองค์นั้นไม่มีเงาของความปรวนแปรทุกๆสิ่งจำต้องสำเร็จตามพระวจนะของพระองค์พระเจ้าทรงกอบให้พระคุณซ้อนพระคุณ ทรงรักและทรงห่วงใยต่อประชากรของพระองค์อยู่เสมอพระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเครื่องสักการบูชาของคนชั่วร้ายเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้าแต่คำอธิษฐานของคนเที่ยงธรรมเป็นที่ปิติยินดีแก่พระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสดับฟังคำร้องทูลของข้าพงหลายขอบคุณพระองค์ที่ทรงขยายความคิดประทานความรู้ของพระองค์ให้กับประชากรของพระองค์เพื่อช่วยข้าพงหลายสามารถที่ดำเนินชีวิตใหม่ให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระองค์และเพื่อข้าพระองค์ทุกๆคนจะไม่พลาดไปจากน้ำพระทัยของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าในท่ามกลางคนของพระเจ้าใครเล่าจะพูดได้ว่าตนเองไม่ทำบาปใดๆเลยในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเพราะมนุษย์ก็คือมนุษย์ทุกๆคนต่างก็มีขีดจำกัดหลายครั้งหลายคราที่ล้มลงในความบาปขาดการยับยั้งชั่งใจจนกระทั่งได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้บางก็เชื่อวางใจในมนุษย์ลุ่มหลงในวัตถุและรักเงินทองบางก็แสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์ดำเนินชีวิตพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงสร้างใจที่สะอาดใจที่เชื่อฟังยำเกรงต่อพระองค์ขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอฤทธิอำนาจของการฟื้นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์ทำลายกิจการของมารซาตานที่ครอบงำจิตใจและความคิดของพี่น้องคนไทยขอไฟของพระเจ้าเผาและทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วยทุกตัวตนที่กำลังเบียดเบียนการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจให้คริสเตียนไทยทุกๆคนมีความกระตือรือร้นในการประกาศเป็นพยานและการสร้างสาวกตามพระบัญชาของพระองค์และขอให้ทุกๆคริสตจักรตลอดจนทุกๆครอบครัวคริสเตียนในแต่ละจังหวัดบนผืนแผ่นดินไทยและในต่างแดนมีอิทธิพลในเชิงบวกและมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นพรกับเพื่อนบ้านเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างนำผู้คนอีกมากมายในชุมชนที่อาศัยอยู่ได้เข้าใจและเข้าถึงความรู้ของพระเจ้าสัมผัสได้ถึงความรักและพระเมตตาของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายกล้าที่จะใช้สิทธิอำนาจอันก่อด้วยฤทธิเดชของพระองค์ทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน